คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีเก็บเห็ดเผาะหรือว่าถนอมเห็ดเผาะเอาไว้ทานนานๆข้ามปีมาฝากทุกๆท่านค่ะ ถึงแม้จะเก็บนานๆแต่รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมอยู่นะคะสำหรับเห็ดเผาะยายแต้วก็ได้มาจากแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ที่น่ารักคุณป้าอุดมศรีที่ส่งมาจากเชียงใหม่ ส่งมาให้เยอะเลยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเลยก็นำไปล้างดินโคลนออกประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ยค่ะพอล้างเสร็จแล้วถึงแม้จะมีสีดำก็สะอาดหมดจดแล้วนะคะ และมาผ่าดูเนื้อข้างในถ้าหากเป็นสีขาวๆแบบนี้ก็แสดงว่าเห็ดเผาะยังอ่อนอยู่ จะนำไปทำเมนูไหนๆก็อร่อยมากๆเลยนะคะ หรือเห็ดเผาะบางดอกอาจจะมีสีดำด้านในแต่ก็ยังนำไปปรุงอาหารอยู่ได้เช่นกันค่ะ ค่ะต่อไปก็จะนำเห็ดเผาะที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วมาแช่ในน้ำเกลือ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียนิดนึงค่ะ กาน้ำให้ท่วมเห็ดเผาะแล้วเติมเกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆคนให้เกลือป่นละลายแล้วแช่ในน้ำแบบนี้ไว้ประมาณสิบนาที เห็ดเผาะของเราจะได้เก็บไว้ได้นานๆ พอครบเวลาแล้วก็เทน้ำเกลือออกแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เสร็จเรียบร้อยก็จะนำไปนึ่งวันนี้ยายแต้วจะนึ่งด้วยหวด หรือถ้าหากท่านไหนมีซึ้งก็นึ่งด้วยซึ้งก็ได้ค่ะ ก็อย่าลืมเติมน้ำลงไปในหม้อนึ่งด้วยนะคะ ประมาณสองข้อนิ้วมือ แล้วเปิดไฟแรงจะใช้เวลานึ่งที่สิบนาที พอครบสิบนาทีแล้วปิดไฟยกลงจากเตา เทออกจากหวดแล้วเกลี่ยให้ระบายความร้อนเนี่ยค่ะคุณสมบัติของเห็ดเผาะถึงแม้จะนึ่งสุกแล้วแต่ก็ยังไม่เปื่อยยุ่ยเลยนะคะ เวลานำไปทำอาหารก็จะมีความกรอบหลายๆท่านชอบมากๆเลยค่ะ พอเห็ดเผาะของเราเย็นตัวลงแล้วก็กรอกใส่ถุงพลาสติกหรือจะใช้เป็นถุงซิปล็อกก็ได้นะคะ บีบไล่อากาศออกให้หมดแล้วรัดด้วยหนังยาง แล้วเก็บใส่กล่องพลาสติกปิดฝาให้สนิท จากนั้นก็นำไปแช่ในช่องฟรีซวิธีนี้ก็สามารถเก็บเห็ดเผาะไว้ทานได้นานๆข้ามปีเลยค่ะ และสำหรับวิธีถนอมเห็ดเผาะวิธีนึ่งก็จะดีกว่าวิธีต้มนะคะ เพราะว่ารสชาติของความหวานของเห็ดเผาะก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ